ชายหนุ่มคนนี้เพิ่งเรียนจบจิตรกรรมมา ภาพนี้เป็นภาพแรกในอาชีพจิตรกรของเขา และเขาคิดว่าภาพนี้คงประทับใจอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป และหลังจากที่เขาส่งมอบภาพวาดให้กับเจ้าของแล้ว อีกสองสามวันต่อมา ขณะที่เขาไปทำบุญที่วัด คุณพระช่วย นี่มันภาพวาดของเขานี่ ทำไมมันถึงมาอยู่ในวัด
โทษนะครับ นี่รูปคุณป้าชวีวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณป้าแก
แกเสียแล้วค่ะ
เสียแล้ว เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานนี้
คุณพระช่วย ภาพวาดที่เขาภูมิใจ มันกลับกลายเป็นภาพในงานศพ เหตุการณ์นี้ทำให้เขาไม่สบายใจอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเขาวาดภาพที่สองเสร็จลง
ขอโทษนะครับ ผมมารับรูปนี้ครับ
เอาแล้วน้องเขาไม่มารับเองเหรอครับ
เออ น้องเขาเสียแล้วครับ
เสียแล้ว เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานนี้เองครับ
มันเกิดอะไรขึ้นสองครั้งแล้วที่คนที่มาให้เขาวาดภาพได้เสียชีวิตลง นี่เป็นความบังเอิญหรืออะไรกันแน่ เขาเริ่มกังวลกับทุกภาพที่เขาวาด และเมื่อรูปที่สาม สี่ ห้าเสร็จลง เขาจะโทรกลับไปเช็คทุกครั้ง และก็ได้คำตอบเหมือนกันหมดว่า
เขาเสียแล้วค่ะ
ครับศพอยู่ที่วัดครับ นี่กำลังจะออกไปรดน้ำครับ
ตายแล้วค่ะ
คุณพระช่วยทุกคนตายหมดห้าภาพห้าคนมันเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย จริงๆนะเว้ย ห้าคนแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมึงอะเครียดไปหรือเปล่า มันไม่จริงหรอกแค่มึงอะไปวาดภาพเขาแล้วเขาจะตายอะมันไม่มีหรอกมันบังเอิญมากกว่าว่ะ
เออกูว่าไม่บังเอิญหรอกว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าบ้ามึงอย่าบ้ามึงเลิกคิดไปได้เลย
แต่ กูตัดสินใจแล้วนะเว้ย
ตัดสินใจยังไง
กูว่ากูจะวาดภาพอีก
อ่ะแล้วมึงจะวาดภาพใคร
กูจะวาดภาพกูเนี่ย
เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอ
กูจะวาดให้มันรู้ไปเลย ถ้ากูตายนะแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ยมันจะจริงหรือไม่จริงยังไงอ่ะมึงไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรหรอก มึงเชื่อกูดิแล้วมึงจะไปพิสูจน์อะไรให้เสียเวลาวะ
เพื่อนเขาพยายามห้ามปรามไม่ให้เขาวาดภาพตัวเองอยู่พักใหญ่ จนแน่ใจว่าเขาล้มเลิกความคิดนี้แล้วก็กลับไป จนกระทั่งสองวันต่อมา
อ้าวเฮ้ย เป็นไงมาไงวะเนี่ยมาถึงนี่ได้อ่ะแหมเดินยิ้มมาเลยนะเว้ยอารมณ์ดีแล้วสิเนี่ย
เออกูสบายใจแล้วเว้ย
เฮ้ย สบายใจแล้ว
เออกูพิสูจน์ได้นะเว้ย
พิสูจน์อะไรวะ
นี่กูจะให้มึงดู นี่ภาพวาดกู
เฮ้ย ภาพวาดตัวมึงเองเหรอเนี่ย
เออสิวะ กูวาดเสร็จมาตั้งสองวันแล้วนะเว้ย กูไม่เป็นอะไรเลย แสดงว่าคนที่ตายอ่ะไม่เกี่ยวกับกู
เออดีดีว่ะ กูรู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับมึงอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยแหละดีมึงจะได้สบายใจสักทีนะเว้ยเดี๋ยวกูไปเอาน้ำก่อนนะเว้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมาเออเดี๋ยวมา
เออขอบใจเว้ย โห มึงอยู่บ้านไงวะร้อนชิบเป๋งเลย
คุณพระช่วยเขาโดนไฟดูดหรือว่าเรื่องภาพวาดจะเป็นเรื่องจริงขณะที่สำนึกสุดท้ายของเขาจะจากไป
รูปจริงรูปจริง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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกรูปหนึ่งวะ รูปหนึ่ง
รูปอะไรวะ
รูปหนึ่ง โอ้ยจริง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 
ฉีกเถอะ เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด หรือมันจะเป็นความจริงที่ทุกคนที่เขาว่าจะต้องตาย หรือเป็นแค่ความบังเอิญ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง